สวัสดีครับผมพี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คนนะครับพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับรายการของเฮาแซ่บนัวครัวทัดซ่านะครับ พบกับผมนะครับทัดซ่าพาจ้วดนะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเมนูแซ่บๆคือเก่าหั่นล่ะครับผม เมนูของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นลาบเป็ดพี่น้องโอ้ยได้เป็ดมานะครับผมตัวบักใหญ่ ใหม่ๆสดๆพี่น้องเอ้ยไปสั่งเขาเจ้ามา นี่นะครับก่อนอื่นนะครับเชฟของเฮาก็สิทำการคั่วเป็ดนะพี่น้อง โอ้เนื้อก็หลายขนาดพี่น้องเอ้ย เอาเชฟของเฮาก็ได้ลงมือทำการคั่วเป็ดนะครับสับกระดูกมันนะครับพี่น้องเอาไว้ถ้าไปต้มโอ้ยต้มสดแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เอาก่อนอื่นเฮาก็สับกระดูกมันพี่น้อง แยกชิ้นส่วนมันออกเนื้อส่วนเนื้อเครื่องในก็ส่วนเครื่องในพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับมื้อนี้เมนูของเฮานี่แซ่บขนาดละพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าหลาย เอาจัดไปเชฟจัดให้นะครับเมนูแซ่บๆมื้อนี้ครับลาบเป็ดแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นเชฟก็ขอจวดจักโบกโอ้โหเยี่ยมมากเลยว่าซั่น หลังจากนั้นเฮาก็เอาบีมาใส่หัวมันนะพี่น้อง ส่วนหัวแล้วก็ตีนเป็ดนะครับเฮาสิทำการไปย่างนะครับสูตรผู้เฒ่าโบราณพี่น้องหัวท่าบีว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็ใส่กระ เกลือลงไปนิดนึงนะพี่น้องเพิ่มความเค็มนะจักหน่อยว่าซั่นแซ่บๆพี่น้อง เฮาสิทำการเอาไปย่างตอนนี้บาดนี้ หลังจากนั้นเฮาหมักเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็เอามาย่างไฟอ่อนๆพี่น้องเอ้ยนี่แล้วก็สิมีปีกเป็ดตีนเป็ดแล้วก็สิหัวเป็ดนะครับพี่น้องแล้วก็ดากมันแหน่จักหน่อยนี่ย่างได้ที่แล้วอู้ยสีเหลืองเป็นตาแซ่บขนาดเด้อพี่น้องเอาหลังจากนั้นเฮาก็มาข้างหม้อต้มพี่น้องใส่ คะนอลงไปแล้วก็ใส่อันข่าตะไคร้ใบบักกูดนี่ขาดบ่ได้พี่น้อง นี่แหละครับใบผงนัวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ใส่ ใบเตยลงไปเพิ่มความหอมใส่บักขามลงไปพี่น้อง หลังจากเฮารอหม้อเดือดนะครับเฮาก็ทำการมาทำการซอยเนื้อเป็ดพี่น้องเอาไว้ทะลาบครับผม เอาเฮาก็ซอยลงไปเซฟจัดไปเอา ซอยผู้ใดมักตอนน้อยก็ซอยตอนน้อยผู้ใดมักตอนใหญ่ก็ซอยตอนใหญ่นะครับสำหรับผมตอนพอดีพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับซอยนะครับซอยไปเรื่อยๆนะครับหลังจากหม้อเฮาเดือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเฮาก็เอากระดูกเป็ดมาใส่หม้อต้มพี่น้องเอาใส่ลงไปแล้วก็เอาพริกแห้งลงไปตามด้วยบักเขือเทศพี่น้องแล้วก็ใส่ผงรสลงไปครับผมตามด้วยน้ำปลา หลังจากนั้นขาดบ่ได้ครับใส่ผงนัวลงไปจักหนึ่งช้อนนะครับแล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันพี่น้อง นี่นะครับสูตรอีสานบ้านเฮานะครับสูตรแถวบ้านผมนะครับใส่น้ำกระเทียมดองลงไปน้ำนะครับผม หลังจากนั้นพี่น้องเฮาก็เอาเนื้อเป็ดที่เฮาหั่นไว้นะครับสิทำการรวนพี่น้อง เอาไปรวนนะครับรวนในน้ำให้มันสุก เพื่อสิเอาเนื้อเป็ด ที่รวนแล้วนะครับเอามาลาบแซ่บๆสู่พี่น้องเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้เอาเฮาก็รวนนะครับผม รวนไปเรื่อยๆนะครับให้เนื้อเป็ดมันสุกนะครับผม นี่แหละครับเฮาก็คนเนี่ยจักหน่อยโอ้หลังจากนั้นนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเฮาเอามาใส่ กะละมังที่เฮาเตรียมไว้กันเลยนะพี่น้องเฮาสิไปลาบเป็ดสู่กันกินแซ่บๆนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาทอดใบบักกูดนะครับใบบักกูดกับบักพริกแห้งลงไปซะก่อนนะครับเคียงเคียงสั้นเลือดนะครับขาดบ่ได้เมนูลาบเป็ดของเฮานะครับมื้อนี้อันนี้ก็สิเป็นเชฟต้นนะครับเพิ่นเบ้ยจัดให้ว่าซั่นปรุงรสด้วยรสดี อันนี้ตามด้วยพริกป่นนะครับเฮามาใส่ลาบเฮาพริกป่นข้าวคั่วนะครับได้เกลือเล็กน้อยขาดบ่ได้แม่นผงนัวพี่น้องใส่ลงไปตามด้วยน้ำปลาพี่น้องครับใส่ลงไปใส่น้ำกระเทียมดองเล็กน้อยพี่น้องนี่แหละครับเพิ่มความแซ่บความนัวนะครับ สูตรไผสูตรมันนะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็ใส่พริก ผักหัวหอมนะครับผมหัวหอมผักชีอันนี้ก็สิเป็น ผักแพรวนะพี่น้องเพิ่มใส่ความหอมซอยๆนะครับผม ก็ใส่ลงไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็ใส่ใบสะระแหน่ลงไปนะครับโอ้ผักกระหลายขนาดพี่น้อง สีสันก็เริ่มเป็นตาแซ่บเขาแล้วนะครับก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันพี่น้องเอ้ย เอาคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเพิ่มความ เปรี้ยวลงไปด้วยครับน้ำมะนาวนะครับบีบลงไปครับเชฟบีบลงไป โอ้ยสุดยอดขนาดเชฟของเฮามื้อนี้นะครับ รังสรรค์เมนูแซ่บๆนะครับ หลังจากนั้นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับเฮาก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องเมนูลาบเป็ดของเฮามื้อนี้อีกอันนึงนะครับเฮาก็เอาเลือดมาใส่นะครับเป็ดที่เฮาลาบแล้วนะครับอันนี้เขาเอิ้นเมนูอ่ำเป็ดพี่น้องใส่เลือดจักหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเฮ็ดอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ เชฟต้นของเฮานะครับพี่น้องก็สิทำการส่ายข้าวพี่น้องหลังจากที่เฮา เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเอาซิมเข้าไปหื้อคำใหญ่ปุ่นอ่ะเยี่ยมมากเลยหวานจ่อยว่าซั่นเอาเชฟขอซิมมึงนำแหน่ว่าซั่นบ้ามเขาให้อื้อหือเยี่ยมมากเลยว่าซั่นเมนูของเฮามื้อนี้ลาบเป็ดแซ่บๆแบบสูตรอำนาจเจริญพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำนี้นะครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม